วันนี้เป็นกิจกรรมประจำวันที่เดี๋ยววันที่อะไร วันที่ 24 กุมภาพันธ์ครับผม ซึ่งกิจกรรมก็คนในคิวก็โอ้โหคาดหวังอะไรกันเยอะแยะ แต่ว่า มันก็ไม่เยอะแยะเท่าไหร่ นั่นก็คือ นี่ครับ กิจกรรม Candy ครับ Candy ก็แลกอาวุธเหมือนเดิมครับ คล้ายๆเดิม base ก็เป็นนะครับ base ก็ M 10 M รวมก็คือ สวอต M แล้วก็ All M เป็น 10 แล้วก็บวก Extreme เป็น 13 ครับ มันก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ดีวายอีกดูน่าจะอืดขึ้นอยู่มั้ง โอ้โห แต่ว่าผมก็โอ้ ถ้าไปใส่ตัวเด็กก็ได้อยู่นะ พวกลูกอมเนี่ย พวก candy ลูกอมเนี่ยเอาไปแลกใส่ตัวเด็กได้ แต่ผมมันแรงเกินแล้วล่ะ ถ้าไม่เอาพวก Extreme มาเพิ่มป้องกันให้เยอะๆ อันนี้ก็5 ชั่วโมง คี damage 20 Extreme 3 คี7เป็น 27 ใช่ไหม Attack 100 ทีนี้3ถ้าเป็น อาชีพสายเวทเป็น 30 เป็น 447 447 เป็นอะไร เป็น 500เดี๋ยวก่อน500ว่าเกินอยู่ เกิน <laughs> ไป 20 กว่าโอ้โห แล้วก็ แลก dungeon ครับ การ์ดแลก dungeon มีให้แลกยาตามเดิม มันกลับมาแล้ว โอ้โห ยาจีผมก็จะแลกยาจีใส่นั่นแหละแล้วก็ ถ้าไม่มีตังก็แลก พวกดันมาลงก็ได้ เนี่ย ดันเอาไว้อันนี้โอ้โหแรงไม่คุ้มเลย ถ้ามันแลกไม่คุ้มอย่างแรง โอ้โห อันนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่ไม่คุ้มอย่างแรง ซื้อเอาก็ได้ทรงอันนี้ โอ้โห เนี่ยแลกงูเอาไว้ลงก็ได้ครับถ้าไหวนะ ถ้าลงไหว ลงไม่ไหวก็ ก็แลกโอ้ย ไม่รู้จะหมดตอนไหนเนาะ ถ้าลงไม่ไหวก็ เลือกแมลงก็ได้ครับ หาที่ลงแมลงเอาก็ได้ ถ้าลงไม่ไหว แล้วก็ของในช็อปครับ น่าจะมีถั่วหรือเปล่า แฟนซีปีกแฟนซีปีก ใหม่2ปีกตัวอันนี้น่าจะเป็นปีกนี้มั้ง พอต้าหลอดวิง โอ้โหเป็นปีกโครงกระดูกเลย อันนี้แล้วก็ เป็นคอตูมมอไซค์ตัวใหม่ครับ เป็น Black Knight Dragon ครับ ยานพาหนะ แล้วก็มีถั่วในถั่วเนาะ บีดมีบีดไหม เพชรไม่ใช่ functional น่าจะเป็นบีดเนี่ย ไหนครับว่าบีดไปไหน อัปเกรดไหนอ่ะเฮ้ยไหน ไม่มีหรือว่าผมหาไม่เห็นโอ้น่าจะเป็นไหม เนี่ยมันจะเพิ่ม จะมีถั่วเลข4กับถั่วเลข5ครับ ที่เพิ่มช่องเก็บของให้ หน้าดึงหน้า เลข4หน้า4กับหน้า5ก็คือช่องเก็บของนี่ครับเนี่ย ปกติเราเก็บได้แค่2ช่องเลยครับ ถ้ามีเมี่ยมอีกก็เป็น3ช่อง ถ้าเติมเลข4กับเลข5ก็เปิดได้ เดี๋ยว เพิ่มถั่ว เพิ่มตัวเปิดช่อง4กับช่อง5งั้นผมว่าพอดีกว่าเดี๋ยวผมไปรับร้านก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าผม หมด การรีวิวเพียงแค่นี้ครับผมไปแล้ว